เมื่อผู้ที่ตายไป ทำบุญและบาปใดๆในโลกนี้แล้ว บุญและบาปนั้นจะติดตามเขาไป เขาจะได้รับบุญและบาปนั้นแน่นอน บุญและบาปนั้นจะติดตามเขาไปเหมือนเงาตามตัวเขาไปฉะนั้น บุญและบาปนั้นแหละคือยางแห่งจิตใจยางแห่ง ชีวิต พระพุทธเจ้าท่านก็เลยสรุปให้เห็นว่า กัมมังเขตัง การกระทำด้วยกายด้วยวาจาอันประกอบด้วยเจตนาแห่งใจนั้นเป็นเปรียบเสมือนแผ่นดิน ถ้าเจตนาดีก็ทำดีพูดดีคิดดี จึงว่ากัมมังเขตังกรรมที่กระทำด้วยเจตนาทางจิตนั่นแหละคือแผ่นดิน ตัณหาสิเนโหตัณหาคือยางเหนียวเหนียว วิญญาณังพิชังวิญญาณคือเมล็ดพืช เมื่อวิญญาณนั้นยังมีตัณหา ก็แสดงว่าวิญญาณนั้นไม่สิ้นกระแสจะต้องไหล ตัณหานี้ พวกเราก็พอพูดถึงตัณหาก็บอกว่ามันไม่ดี จริงๆตัณหานี้ยังไม่ดี